Say hi ครับทุกคนวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันใน map ที่คุ้นเคยอีกครั้งนะ นั่นคือ map doors นั่นเองนะ ก็มันเพิ่งมีอัปเดตมาเลยนะครับนะ ผมก็พลาดไม่ได้อยู่แล้วนะ อ่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเก่าๆนะ ตอนที่ผมเริ่มเล่น doors ครั้งแรกๆเลยนะ แล้วก็
ตอนที่ผมเริ่มเล่น doors ครั้งแรกๆเลยนะ
เจอกับประตูที่ห้าสิบประตูที่ร้อยอะไรอย่างนี้ก็อย่าลืมตามไปดูกันได้นะครับนะ ลองเลื่อนๆไปดูนะ มาครั้งนี้มีอัปเดตได้ข่าวว่ามีไอเทมใหม่เหมือนจะมีสถานที่ใหม่ๆด้วยหรือเปล่าแบบห้องใหม่ๆส่วนเรื่องผีนี่ผมไม่แน่ใจแล้วมันยังเหมือนเดิมอยู่ไหมมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยโซโล่โอเค เพลงเดิมที่คุ้นเคยฮะ มา กิ้ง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 มีใครอยู่ไหมครับนี่โอ้โหผมไม่ได้มานานแล้วนะเนี่ย มา ไปกันเลยมันมีอะไรมาใหม่บ้างไหมวะ โอ้โหมึงหลายห้องจังวะเดี๋ยวนะ กูเอาห้องไหนดีนี่ไง เฮ้ยอะไรอ่ะ ว้าวมีอย่างนี้ด้วย เฮ้ยแจ๋วว่ะแจ๋วว่ะ ได้ตังโอเคอยู่นะเนี่ย แถมได้แบตด้วย ชิปชิปชิป อ๋อไอห้องนี้แหละ สบายสบายถนัดถนัดห้องนี้ถนัด โอเค ครบไม่ยาก เจอบ่อยแล้ว เฮ้ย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  กระพริบอะไรอ่ะ มันมา จริงด้วยฮะ อันแน่อันแน่ มีอะไรเปล่าวะห้องนี้ เปิดให้ครบครับเปิดให้ครบอู้อะไรอ่ะอือหือไฟเต็มเต็มฮะ แต่เรายังไม่ใช้ตอนนี้โอ้โห ไปสักนี้ก็คงไม่เป็นไรหรอก แต่นี้มันดับเฉยๆนี่มันไม่ได้มีตัวอะไรมาจ้องมองเราใช่ไหม มีว่ะ แอบเสียวๆโอ้โหกูว่านี้มีแน่ <laughs> กูว่านี้มีแน่ อย่า อย่าโคมคามอย่าโคมคาม โอ้ย What the fuck มันอะไรวะวองรูมเข้าผิดห้องเหรอ ผมก็งง ว่าเออมันมีสองห้อง อู้ชิบหายแล้วเราต้องจำห้องให้ถูกใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ซะแล้วหืม เดี๋ยวอันนี้ยี่สิบสาม อ่ะอันต่อไปยี่สิบสี่ แม่งไม่ทันตั้งตัว ใครจะไปรู้ว่ามีอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะอันนี้เท่าไหร่วะ ยี่สิบหกแม่งกูต้องมาดูก่อนเดี๋ยวแม่งขึ้นไปแล้วเจอประตูเพียบแน่เลย เฮ้ย โอ้ เอ้าแล้วแม่งต่างยังไงกับอันนี้วะ โอ้โหของฟรีเหรอ เอ้ยหรือว่ามันมาแทนไฟแช็กวะ หรือว่าเทียนแม่งไม่ค่อยสว่างโอ้ยเอาแล้วมึงเอาแล้วมึง ฮันแน่ ฮันแน่ โหย มึงเล่นกูแล้วใช่ไหม มาเลย ดูซิว่ามึงจะเก่งขึ้นหรือเปล่า หรือก็ยังงั้นงั้นโอ้โหกูยังไม่ทันค้นเก๊ะ มาสิครับพี่น้อง อุ้ยทำไมมันดูดุมันดูดุดัน โอ้ my god แม่งดูดุดัน ขึ้นนิดนึง โอ้ my god โอ้โอ้ อุ้ย ทำไมผมรู้สึกว่ามันมันเวียงเวียงไงไม่รู้ จอมันดูเวียงเวียงไงไม่รู้ว่ะ โอ้ my god <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มีอะไรให้เก็บด้วยโอ้ช่างแม่งกัน อะไรอะไรแบแบบูแบแบบู แม่งเอ้ย ฮะอะไรอ่ะแม่งดับเลย อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ชิบหาย เทียนผมดับแล้วครับ ใครเล่นเป็นก็บอกด้วยผมไม่รู้ว่าแต่ละอันทำอะไรได้นะแต่ว่ามันไม่ค่อยสว่างผม <laughs> ก็ไม่อยากใช้ สี่สองแล้ว กระพริบอย่างนี้ จะมาหรือเปล่า จะมาก็มาดิครับ ไหนวะ โอ้โหผมแม่งจะมาได้มึงลีลาเนี่ย สี่ห้า สี่สี่ชิบหาย
Nope.
เฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้เฮ้ยผมว่าสี่สี่มันไม่น่าจะถึงสี่ห้านะ โอเคกูรอด สี่หกแล้วอันนี้น่าจะไม่มีอะไรละเดินไปเลยยาวๆห้าสิบ มา แหมไม่ต้องไม่ต้อง มามามา มาเจอกันหน่อยสิไอ้ฟิกเกอร์ อุ้ยทำไมมัน อ๋อมันเป็นฉากของมันครับ ตอนแรกผมก็งงด้วยทำไมห้องสมุดมันเล็กจังวะ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ จ้าเอ๋ไอ้หนุ่ม ไม่ได้เจอกันนาน โอ้ย ยังเดินเมาเมาเหมือนเดิมไอ้ตัวนี้ โอเคมันเดินขึ้นไปแล้ว อันแรกมาเลย เก็บไปก่อน ค่อยไปอ่านทีเดียว มาดูฝั่งนี้ก่อนเลย หุยหุยเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ แม่มึงเดินมาเหมือนมึงรู้อ่ะ อะไรอ่ะ เดินมาเหมือนรู้ไอ้บ้า นั่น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  อะไรอะไรทำเป็นวิ่งใส่ทำเป็นวิ่งใส่มึงรู้เหรอกูอยู่หลังเนี้ย รู้ได้ไงวะ น่ะน่ะน่ะมีจุกมีจุกยังไงยังไงยังไงเออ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 เฮ้ยเย้ย ไอ โอเคฮะทุกคนตอนนี้ผมกลับมาที่ประตูยี่สิบสองแล้ว
Okay.
โอเคมาได้สักนิดนึง โอเคนี่ไงเจออีกแล้วไปลุยกันต่อเมื่อกี้พลาดนิดหน่อยครับนะ ยี่สิบเจ็ดเอาแล้วมึงมาอีกแล้วไอตัวนี้ แต่ผมรู้สึกว่าผม เริ่มชินกับมันแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ ที่จะบอกว่าผมรู้สึกว่าผมเริ่มชินกับมันแล้วไอตัวเนี้ย มึงมาเลยมึงมาเลย อืม แต่นี่ผมใช้ไม่ได้แล้วไอเทียนผมเนี่ย อ๋อหรือว่าเทียนมัน มันอาจจะใช้ไม่ได้เวลามีผีเปล่า โอเคจังหวะนี้กูหนีก่อนละ เอาไปค่อยหาคำตอบ โอ้โน โอ้โน เย้ย อือฮึ เราเจอกันบ่อยแล้วเราเจอกันบ่อย ไม่ได้แอมไม่ได้แอมเว้ย เฮ้ยมาเหรอ โอ้โหแม่งลืมฟังเสียงเลยเมื่อกี้ เกือบแล้วกู มัวแต่พูดฮะลืมฟังเลย โอ้โหนี่ได้ต้องหากุญแจแน่นอนล่ะ สี่สี่ใช่ไหม กูจำไว้ก่อนเผื่อต้องมีประตูหลอก นี่ไงสี่ห้า แล้วฝั่งนู้นน่ะผีฝั่งนู้นนะครับนั่นไงกูว่าแล้ว แม่งมุกนี้มาบ่อยเหมือนกันนะโอ้โหสี่หก โอเคได้กุญแจละ สรุปว่าอันไหนนะ สี่ห้าสี่ห้า แหม อย่า เฮ้ยใช่บอกว่า ใช่ดิ เออ อ่ะ กูเพิ่งเข้าสี่ห้ามา แล้วแม่งจะมาหลอกให้กูเข้าสี่เจ็ดแม่มึงกะเอากูตายเลยดิ โอ้ย แม่งร้ายจริง มึงพอเลยนะ กูไม่ชินกับมึงจริง มึงเป็นตัวเดียวเลยที่กูไม่ชิน จริง เล่นแม่งกี่ตากี่ตากูไม่ชินเหี้ยเลยขนลุกเลย มาประตูที่ห้าสิบ มาเจอกูหน่อยดิ ครั้งนี้ขอผ่านง่ายๆนะเว้ย ไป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 ขอผ่านง่ายๆแล้วกัน เอาละตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเรามีอะไรบ้าง โอ้โห และตัว โอ คืออะไรครับเนี่ย เรายังไม่ได้ตัว โอ นะ เฮ้ย แต่ว่ามันก็ตัวเดียวเองไม่ใช่เหรอวะ ตัว โอ อ่ะ สาม สาม เก้า เจ็ด สาม เก้า เจ็ด แปด ครับ ถึงแม้ว่าตัววงกลมมันจะยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
Okay.
เก้า เจ็ด แปด อ่ะ ศูนย์เลย เอ้า ใช่เหรอ เอ้า อะไรมันจะเก่งขนาดนี้ครับ โอ้โห ผมนี่มันสุดยอดจริงๆ โอเคโอ้ โอ้ แม่งกูตกใจเห็นผีเผยเห็นอะไรมันนั่งกันเนี่ย โอ้ นี่ไง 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 ไม้กางเขนของใหม่นี่ ของใหม่ต้องซื้อ ต้องซื้อ ต้องซื้อ นี่ โอ้โห supporting supporting เอ้ย กุญแจนี่ กุญแจนี่ก็ของใหม่ครับ อย่างอื่นก็ เฉยๆนะ เฮ้ย มีติ๊ป ให้สักสิบบาทแล้วกัน โอเค โอเคนะ
Meanwhile.
คืออีไม้กางเขนนี่คือถือไว้แล้วผีไม่กัดใช่ไหม ผมเข้าใจถูกไหมวะ เนี่ย คือถือไว้แล้วแบบผีไม่กัดถูกไหม แต่ว่าอีกุญแจนี่ผมไม่แน่ใจเว้ยมันซื้อได้ก็ซื้อครับ อุ้ย ทำไมห้องมัน แปลกๆนี้อ่ะ ห้องแม่งแปลกๆมากเลยครับ ห้องนี้ไม่เคยเจอว่ะ ห้องใหม่แน่นอน เฮ้ย อย่างนี้ก็ดี ฟาร์มได้สบายหรือ เหมือนเป็นในนี่เลยฮะ เหมือนแคมป์ทหารที่มันเป็นแบบศูนย์พยาบาลอ่ะ เออ เก็ตป่ะ หรือว่าแบบลูกเสืออะไรเงี้ย รอดออะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> อุ้ย ใครมึงเคาะเนี่ย โอ้ย เอาแล้ว โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่กุญแจนี้เปล่า โอ้ อะไร ใครวะ มึงจะมีอะไรวะ โอ้แต่ตังเยอะมากโอ้โหตังได้เป็นก้อนทองครับ เยอะจัด คือยังไงอ่ะ
Hey!
โอ้ มึง มึง คือ กูเพิ่งจะหยิบพาสเตอร์ แล้วมึงก็มากัดกู ไอ้บ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ
Smoke weed every day.
พลังใบเหรอ อู้ ของดีดีเอ๊ะ เดี๋ยวนี้มีพลังใบฮะโอ้โหแต่ว่า จะบอกว่าไอ้ห้องนั้นอะคุ้มมากเลยนะคือแบบว่า ผมเสียตังไปแป๊บเดียวตังผมกลับมาแล้วคุณดูดิจะหกร้อยแล้ว โอ้โหมันคุ้มค่าจริง อ๋อนี่เปล่าโอ้ย ไอชิบหายผิดประตู แล้วแล้วแล้วมันอันไหนอ่ะกูคือกูยังไม่เห็นประตูอันอื่นเลยเก็ตไหม เชื่อผมปะ อ๋อนี่ไง โอ้ย เฮ้ยแต่ว่าเอ้ยถ้าเราถือถือถืออันนี้ไว้แล้วก็รอดดี ถูกว่าเราก็น่าจะถืออันนี้ไว้อ่ะ ชิบหาย เฮ้ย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 กูถือ
Expecto Patronum!
โอ้ ว้าว
Meanwhile.
มันไปทางไหน โอ้ โอ้โห กูงงไปหมดแล้วเนี่ย
Meanwhile.
เฮ้ยไหน มึงอย่าทำนิสัยนี้
Meanwhile.
โอ้ย อะไร มึงขยันมากกูบอกเลยวันนี้มึงขยันมาก
Meanwhile.
โอ้โห กูอยากจะด่าจริงๆเฮ้ยผมอยากได้ไม้กางเขนอีกอ่ะมันมันมันมีร้านนี้ไหมอ่ะ มึงช่วยเปิดหน่อยดิโหกูจะซื้อสักสามอันเลยเนี่ย หุย ชิบหาย ผมว่าหกสิบเจ็ด เพราะว่า โอเคกูเข้าถูก โอ้โน โอ้ยขึ้นบันไดมาเลย เจ็ดสิบเอ็ดเฮ้ย กูจะไปถึงประตูที่ร้อยแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยใคร ใครมันคิดคิด อืมอะไรมันพังวะ เฮ้ยเจ็ดสิบสามเอาอีกแล้วเจ็ดสิบสองผมว่าเจ็ดสิบสอง โอเค เอาง่ายนะเวลาเจอนะเราก็แค่มองหาเลขที่มันน้อยอ่ะผมว่าใช่นะ ที่ผมไม่รู้อะ เฮ้ย ใครปิสใครปิส อีเด็ก ไฟฉายผมจะหมดแล้วโอ้โน แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว อุ้ยเอาอีกแล้วเหรอเนี่ยมึงเอาอีกแล้วเหรอ กูก็เข้าเลขน้อยดิยังไงก็ถูกครับถ้าเข้าเลขน้อยเห็นไหม แบบชิลคุณไม่จำเป็นต้องจำอ่ะเชื่อผมนะคุณเข้าเลขที่น้อย
Okay.
เฮ้ยกูอยากได้ไหมมันเขียนมากเลยมันสามารถ หยุดไอ้ตัวนี้ได้ไหมอ่ะ โอ้เฮ้ย กูเจอมึงเยอะมากไอ้ตัวนี้ ไอ้สี กูเจอมึงบ่อยมาก เย้ย <laughs> ไม่ได้แอมไม่ได้แอมไม่ได้แอม บอกเลยว่าชิว อะฮึบ เก็บตังค์ด้วยเป็นไงเก็บตังค์ด้วย เออ โอ้ยธรรมดาธรรมดา ไปประตูที่ร้อยไปเลยดีกว่า ไหนๆก็มาขนาดนี้นะ อุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้โห ผมว่ามันก็ต้องเลขที่น้อยกว่าป่ะวะ ไม่รู้กูเชื่อมั่น ในเลขที่น้อยกว่าแปดสองไอ้ มันมันมันไม่เสมอไปครับ ว่าจะเป็นเลขที่น้อยกว่านะ อย่าเอาตามกันอันนี้อันนี้เป็นเป็นวิธีที่ผิด อุ้ยอะไร โอ้ชิตไอตัวนี้นี่ว่า ไอตัวนี้มันจะไปไปมามาฮะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูขยันเข้าออกโอ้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  กูขยันเข้าออก กูสบายกูชอบ อ่ะหมดแล้วเดี๋ยวเอ๊ะ โอ้โหชิบหายเจอประตูเยอะอีกแล้วครับ โอ้โหครั้งนี้มันสามอัน ชิบหายโอ้ยกูไม่ได้จำอีกแล้วโอ้เอ้ย แม่งแปดห้าแปดหกแปดเจ็ด กูกินก่อนได้ไหมเนี่ยกูเข้าแปดหกแล้วกัน มา ธรรมดา กูพร้อมรับเลยเมื่อกี้ โอ้มาเจอตรงนี้ฮะเฮ้ยก็ยังดูดีเหมือนเดิมนะ แต่มันก็น่าจะเหมือนเดิมก็คือแบบไม่มีอะไรอ่ะเออ เฮ้ยนี่เราจะถึงประตูร้อยจริงเหรอเนี่ย แต่ถ้ากูตายกูก็เลิกโอ้ยอะไรโอ้ ปกติมึงต้องเกิดข้างหน้าไม่ใช่หรอ ครั้งนี้มึงเกิดข้างหลังเพื่อ โอ้ยทำไมมัน มันอะไรเนี่ยต้นมงต้นไม้โอ้โหอีเด็ก โอ้ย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 กูโดน โอ้ my god อะไรคือสเน ผมผมโดน ผมโดนตัว เถาวัลย์ซัมติงอะไรสักอย่างมันจับผมไว้ครับ แม่งผมว่าผมเข้าเข้าประตูทันอยู่นะเมื่อกี้ ใครกลับมาเล่นแล้วบ้างไปกันถึงไหนก็ฝากคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับใครไปถึงประตูที่ร้อยแล้วมันเป็นยังไงบ้างบอสยังโหดเหมือนเดิมไหมหรือมีลูกเล่นเยอะขึ้นอะไรลองเข้ามาคุยกันได้นะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มนะโอเคนะผมสนุกเลยนะคือกลับมาแบบหลังจากที่ไม่ได้เล่นมันโหนานมากๆนะครับก็สนุกเหมือนเดิมอะเกมนี้เป็นเกมที่ดีจริงๆนะก็ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ